สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ control อีกนะครับผมครั้งที่เราพูดการ control มือการ control เท้านะครับผมวันนี้จะมาพูดการ control มือในการตีฉาบที่ฉาบ จากที่ผมเคยสังเกตมานะครับเชื่อไหมว่าตีแรงๆเนี่ยไม่แตก แต่บางคนตีเบาแล้วแตก สงสัยไหมครับว่าตีเบาทำไมมันแตก ตีเบาเพราะว่ากลัวกลัวว่ามันจะแตกนี่แหละนะครับคนคนหัดตีกลองใหม่กลัวว่าจะแตกแล้วก็เลยตีเป็นยังไงครับเอาทั้งมือเนี่ย แล้วก็กดลงไปด้วย อย่างนี้เลยนะครับผมเวลาเรากดลงไปรู้ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมส่วนนี้นะครับผมมีโอกาสแตกร้าวได้นะครับผมมีโอกาสแตกร้าวได้แต่ถ้าเวลาเราตีแรงๆเนี่ยถ้าเรา control มือดีเป็นไงครับตีแล้ว ครับผม ไม่ต้องสะบัดมือกลับมานะครับแต่ control มือเหมือนเราตี tom ตี snare เลยไหมครับมันจะกระเด้งถูกไหมครับเรา control มือ นะครับผมให้มัน ไม่กดลงไปนะครับผมจะกดลงไปที่ฉาบ อ่า มันก็จะไม่แตกเห็นไหมครับ ตีแรงแต่ไม่ต้องกลัวแตกเพราะว่าเรา control มือได้ดีอ่าฝึกจากตี snare ก่อนนะครับอย่าลืมผมอ่าลองไปฝึกสังเกตมือตัวเองดูแล้วกันนะครับผมลองไปฝึกดูแล้วก็เวลาตีฉาบไม่ต้องกลัวว่าจะแตกแต่ ตีนะครับให้ถูกต้องแล้วก็ control มือให้ดีๆแล้วกันนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ